ครับสวัสดีผู้ชมเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Zone of Gamer ครับ กับการ giveaway ของ TMG Channel นะครับ ฉลอง แปดร้อย subscribe ของเขานะครับโอเคครับ เรามาเอาครับเป้าหมายของเราคืออะไรก็ได้ที่ ที่เราเอาได้นะฮะ โอเค เราต้องมีการวางแผน เอ้ยครั้งนี้เราต้องเอาให้ได้เว้ย ครั้งก่อนโอ้โหเขาแจกหัวไก่ <laughs> หัวไก่ หัวไก่อันหนึ่งยังไม่ได้เลยคิดดู ลองดูฮะ ยากน่าดูฮะ ตอนนี้ตัวก็กลางครับ มีแค่นี้เอง อยากจะรวย แม่งเก๋วเนี่ย โอ้ย TMG ไม่จะแจกคนเนี่ย จะแจกก็ปล่อยเถอะ โอ้โห มีการล็อกด้วยนะเว้ย บอกตรงครับ เมื่อกี้ผม ผมเกือบอด อดอัดวิดีโอนะไม่เมื่อกี้แม่งคนเต็มชิบหายไว้วอดนะ ครับเข้าไม่ได้โอ้เจ็ดสิบคนลืมไปที่ไม่ได้แคป ไม่ได้แคปหน้าจอเสียดาย เขาบอกว่าอีกสามนาทีนะ ตอนนี้น่าจะอีกสองแล้วเว้ย คนเต็มครับ เอาละครับใกล้แล้ว <laughs> ลื่นลื่น ลื่นเลย ลื่นเลยเว้ย อะไรเนี่ยตีมีการตีกระดาษได้เหรอ เราได้อะไรมาเนี่ย ดิฟแซน เราต้องไม่ตาย อะไรวะ โซนสแคม เราจะปล่อยวันนี้ห้าสี่ สามสอง โอ้ย ทีมจีเอ้ยจะโอ้โห เพิ่งนับสิบเองอะไรวะเนี่ยเก้าครับ แปดแล้วครับ เจ็ดละ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยจรวดทุยไม่ใช่แล้วเว้ยเอาละครับฟันครับ พูดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ ดูเลยห้าจุดเก้า อาร์ อี ที อี เอ้ย มันแหลกครับเราขอไม่ทำแล้วกันนะโทษที โทษที <laughs> แม่งแหลกอะไม่อยากจะทำเลย เป้าหมายของเราคืออะไรก็ได้นะฮะ ไม่เหมือน คุณป้านะฮะหรือทีมจีโหย ยอด ได้วอลล็อตผมไปอันหนึ่ง วันนี้ก็เป็นของเขานะวันของเขา เออรีบเล่นดีจะปล่อยก็ปล่อยเถิด เออแล้วครับ เอออย่าอย่าทำอย่างนั้นดิมัน มันได้นั่นยากนะ ป้าแม่งคิดได้ไงวะเนี่ย จะต่อยทำไมต่อยไปก็ได้ มันก็ไร้ผลนะ อีกอย่างของเต็มไหมเนี่ย อีกอย่างฮะ พอได้พอได้ ออกมาเราต้องมาอยู่ด้านนี้เลย ถ้าอยู่ด้านนี้นี่มีหวังตายแน่ฮะ มีแฮกล็อกด้วย ต้องต่อย โอ้ โอ้โห ได้แล้วครับ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเกม Growtopia อัปเดตพอดีเลยเว้ย เอาไงดี แม่งเอ้ยโดนโดนผีเข้าสิง แล้ว TMG ก็มาแจกอะไรตอนแบบ ก็ Growtopia อัปเดตแล้วนะฮะ ไม่ได้เว้ย ได้เสื้อตัวหนึ่งเว้ย <laughs> ได้เสื้อสีดำตัวหนึ่ง เออ TMG ดึงเขาทำไมอ่ะ บาร์ครับ โอเค การ giveaway ของ TMG Channel ก็จบลงพอดีอะ แบบมีการอัปเดตครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมเชียร์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห